สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมโค้ชหนูนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ สู่ครอบครัว Droprich นะครับ ก็คือวิธีการใช้งานกลุ่มนะครับ ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับ วิธีใช้งานกลุ่มนะ จิ้มเข้าไปที่กลุ่มเรานะครับ โค้ชหนูสอนสร้างรายได้ง่ายๆจากแอป Droprich นะ สอนแล้วก็แบ่งปันฟรีนะครับ ก็คือใครที่เข้ามาเป็น partner นะครับ หรือลูกค้านะครับ เริ่มแรกไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะครับ ให้ทุกคนกดมาที่ตรงนี้ ในหมวดของคำว่าหน้ากลุ่มนะครับที่เขียนว่าคำแนะนำตรงนี้ให้เราจิ้มเข้าไปนะครับ พอเราจิ้มเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีรายการแนะนำที่เราปักหมุดไว้นะครับ เยอะแยะมากมายเลยจะเป็นความรู้ทั้งหมดเลย ให้ทุกคนนะจิ้มเข้าไปดูนะครับ มันจะเป็นคลิปวิดีโอสอนแล้วก็ไลฟ์สอนงานทั้งหมดของบริษัททั้งหมดเลยนะครับทำเป็น step ไว้ให้แล้วนะครับ ใครที่มีเวลาสามารถมาดูย้อนหลังได้ทุกคลิปเลยนะครับ แล้วก็จะสอนเสริมให้นะครับในช่อง YouTube หรือมีลิงก์อะไรใหม่ๆ ก็จะมาใส่ในนี้ให้นะครับ มีคลิปอะไรใหม่ๆ ก็จะมาเติมในกลุ่มเราตลอดนะครับ ทีนี้วิธีการใช้งานกลุ่มนะ พอทุกคนกดไปที่แนะนำแล้วใช่ไหมครับ จะเจอสารบัญนะครับ ทุกคนสารบัญอันเนี้ยให้ทุกคนนะครับ ใจเย็นๆ ค่อยๆอ่านนะครับ ค่อยๆกดดูนะครับ สิ่งแรกเลยก็คือเราจะต้องมี Line OA ก่อนนะครับ คนที่อัปเกรดแล้วจะมีลิงก์ใช่ไหม มีลิงก์ก็ต้องมีเครื่องมือทำงานถูกปะหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาสร้าง Line OA เราก็จิ้มลิงก์ไปนะครับ วิธีการสร้าง Line OA ก็คือผมทำไว้ให้แล้ว ก็แค่จิ้มลิงก์เข้าไปนะครับมันก็จะมี step ว่าทำ Line OA อัปเกรดโปรไหนนะระหว่างราคาเท่าไรถึงเท่าไรให้เซต Line OA แล้วก็ขอรับ Line OA จากบริษัทก่อนนะครับ แล้วก็มาเซตตามขั้นตอนนี้นะครับ คนที่อัปเกรดโปร2004นะครับ ก็เซตขั้นตอนที่ 1 ถึงขั้นตอนที่ 9 นะ จะมีรายละเอียดบอกหมด สื่อข้อมูลต่างๆ เก็บไว้ใน Google Drive แล้วนะครับ ให้จิ้มไปที่ลิงก์อันนี้ แล้วก็ไปโหลดมาลงเครื่องได้เลยนะครับหลังจากนั้นก็เซตตามขั้นตอนที่ 1 ถึงที่ 9 นะครับทำตาม step ไปเลยนะครับ ก็จะมีคลิปสอนนะครับ จิ้มเข้าไปก็จะไปเจอคลิปเลยนะครับ แล้วก็สอนทีละ step นะครับ แนะนำให้ใช้มือถือ 2 เครื่อง หรือคอมพิวเตอร์แล้วก็มือถือนะครับ จะได้ดูไปด้วยแล้วก็อีกเครื่องหนึ่งทำนะครับ จะได้ง่ายนะครับ อันนี้วิธีการเซต Line OA ก็จะมีคลิปวิดีโอสอนแบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆนะทุกคนดูคลิปปุ๊บทำเป็นแน่นอน เพราะว่าสอนละเอียดยิบนะครับ ดูทีละ step ยังไงก็ได้ ถ้าทำไม่ได้ยังไงก็ทักมาหาพวกเรานะครับในกลุ่มของโค้ชหนูนะ สามารถทักมาถามได้นะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นทำ Line OA เสร็จนะครับ เราก็ มีเครื่องมือครบแล้วใช่ไหมทีนี้เราก็มาเตรียมตัวเรานะครับเตรียมตัวเราว่าเราเนี่ย ต้องปรับเปลี่ยน ในการทำออนไลน์เนี่ยเราต้องปรับตัวเราแบบไหนบ้างก็ขั้นตอนก็จะมี7 step นะครับ ที่เราต้องวางแผนที่จะต้องแบบทำออนไลน์เกี่ยวกับ ภาพลักษณ์หรือโปรไฟล์ตัวเราอย่างเงี้ยเราก็จิ้มไปนะครับ มันก็จะมีคลิปสอนนะครับตามนี้เลยนะครับก็จิ้มไปนะครับ ก็จะมีคลิปสอน
7 ขั้นตอนที่คุณจะต้องวางแผนในการเรียนรู้นะครับเมื่อ
ตามนี้เลย อันนี้จะเป็นอาจารย์โยนะครับเป็นทีม อาจารย์ของผมเหมือนกันนะครับช่วยสอนเป็น step ให้นะครับแล้วก็ผมก็สอนเสริมด้วยนะครับในคลิป แต่ละคลิปในช่อง YouTube เหมือนกันก็จะเอาลิงก์มาใส่ไว้ในนี้นะครับ เราก็เข้าไปดูนะครับว่า7 step เนี่ย ต้องปรับอะไรบ้างนะครับ ก็ ไม่ยากทุกคนก็ทำตามได้เลยนะครับหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเรารู้นะ7 step เนี่ยขั้นตอนวิธีการ ทำ โปรไฟล์เราให้มันดูน่าเชื่อถือ เพิ่มเพื่อนให้ได้ 5,000 คนแล้วก็มีรายละเอียดมากกว่านี้ แล้วให้เราไปดูคลิปเอานะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีความรู้ ทั้งหมดเนี่ยจะรวบรวมอยู่ ในสารบัญนี้ทั้งหมดนะครับเนี่ยสารบัญก็จะแจกแจงเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคน เห็นไหมครับจะแจกแจงมาเป็นแบบนี้เลยปุ๊บ เราก็อ่านนะครับแต่ละขั้นตอนเนี่ยวิธีจับเงินแสนวิธีจับเงินล้านเนี่ย เราทำเทคนิคอะไรบ้างเห็นไหม7 step ผมก็เรียงไว้ให้แล้วนะฝึกสร้างตัวตนทำคลิปรีวิว อันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับก็อ่านนะครับ เพิ่มเพื่อนใหม่ให้ได้ 5,000 คนแล้วก็รายละเอียดตามนี้เลยนะครับ เนี่ยขอเข้ากลุ่มสาธารณะนะ กลุ่มเป้าหมายเลือกกลุ่มเป้าหมายของกลุ่ม แต่ละกลุ่มต้องทำอะไรบ้างอันนี้ก็จะแบ่งปันฟรีเลยนะครับใครที่เข้ามาอยู่กลุ่มนี้ก็คือได้เทคนิคความรู้ไปเต็มๆถ้าแบบทำ Droprich แล้ว มีข้อมูลแน่นขนาดนี้แล้วยังทำไม่ได้นี่คือแบบ ก็ต้องกลับไปทำงานประจำแล้วล่ะโอเคนะครับ ก็ข้อ 6 ก็จะเป็นคู่มือนะครับสำหรับคุยกับคนใหม่คุยแบบไหนคุยยังไง ก็จะมีเทคนิคการสอนบอกหมดเลยนะครับแล้วก็ทำคลิปวิดีโอนะครับ มีวิธีการดาวน์โหลดคลิปมีวิธีการตกแต่งภาพวิดีโอมีสอนให้หมดนะครับอันนี้เราก็อ่านคร่าวๆนะครับอันนี้เป็นสารบัญนะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเสริมนะครับก็จะอยู่ในโน้ตในประกาศของกลุ่มของเราอยู่แล้วคลิกเข้าไปดูมันก็จะมีแบบรายละเอียดเรียงเป็นข้อๆไว้ให้แต่ผมจะยกตัวอย่างให้อย่างเช่น ช่อง YouTube ของบริษัทผมก็เอาไว้ให้แล้วช่อง YouTube สอนอะไรบ้างเราก็ไปกดติดตามช่องไว้สามารถ ดูคู่มือการใช้งานของ คลิปวิดีโอของช่อง YouTube ของบริษัทก็ได้นะครับ แล้วก็ลิงก์คู่มือการใช้งานเนี่ยผมก็ทำไว้ให้แล้ว นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สอน คู่มือนักธุรกิจนะจิ้มเข้าไปปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้เลย เปิดอย่างนี้เลยนะครับทุกคน เนี่ย ทุกคนสามารถมาเรียนรู้ในคู่มือในการทำ Droprich ได้ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็คลิกเข้าไปดูครับที่เป็นลิงก์ตัวภาษาอังกฤษเนี่ยมันสามารถไปต่อได้ไปต่อได้ จนถึง เราอยากรู้เรื่องอะไรเราก็คลิกเราก็จิ้มไปเลยนะครับตามชื่อหัวข้อนั้นๆเลยนะครับ สอนวิธีทำ Line OA เมื่อกี้เนี่ยถ้าใครทำ Line OA ไม่เป็นก็จิ้มไปปุ๊บก็ มีคลิปสอน มีคลิปสอนอธิบายหมดเลยนะครับขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนที่ 3จนถึงขั้นตอนสุดท้ายบอกรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยครบทุกฟังก์ชัน ทำเป็นแน่นอนยังไงก็เป็น 1,000,000% นะครับส่วน คู่มือปฐมนิเทศอันนี้ก็จะเป็นคู่มือที่ ไลฟ์ที่แบบ สำคัญสำคัญนะครับผมก็เรียบเรียงไว้ให้หมดแล้วลองคลิกเข้าไปดูคู่มือปฐมนิเทศเป็นยังไงก็จิ้มเข้าไปดู นะครับ ก็จะเป็น 23 EP ที่บอสบอกว่าใครที่ทำ Droprich และจับเงินแสนจับเงินล้านได้ก็คือดูครบ 23 ไลฟ์อันนี้นะครับผมก็เรียบเรียงไว้ให้หมดแล้ว1ไลฟ์สอนอะไรบ้างเห็นไหม ไลฟ์ที่ 1 สอนแผนการทำงานสำหรับคนใหม่ที่เริ่มต้นไม่เป็นนะครับให้มาดูไลฟ์ที่ 1 อันนี้ ดู EP ที่ 1 ดู EP ที่ 2 สอนทำ TikTok ก็มีเห็นไหมครับเนี่ยสอนทำ TikTok ก็มี ปรัชญาการขายคืออะไรบอสจะสอนไปให้หมดเลยนะครับเราสามารถเข้ามาดูไลฟ์ดูย้อนหลังได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะเพราะคลิปเนี้ยมันอยู่ในระบบอยู่แล้วนะครับผมทำเป็น pattern ให้คน คลิกลิงก์ง่ายๆแล้วก็ดูตามหัวข้อจะได้ไม่สับสนนะครับ ก็เข้าไปดูแล้วก็ศึกษา ใครแบบว่าคุย ต้องคุยกับคนใหม่คุยยังไงคุยไม่เป็นแจกสินค้าแชททดลองนะครับ แบบไหนคุยไม่เป็นมาดูไลฟ์ได้นะครับ มาดูไลฟ์เลยนะครับเนี่ย สร้างทีมขายแบบไหนบอกหมดเลยนะครับ วางแผนผังองค์กรเป็น CEO เป็น BO แบบไหนบอก step เคล็ดลับให้หมดเลยนะครับ ต้องมี PN เป็นของตัวเองภาพลักษณ์คืออะไรเป็นนักปั้น CEO แบบนู้นแบบนี้อะไรเงี้ย ก็มีวิธีการทำให้หมดเลยทุกคนก็ไล่มาดูนะครับ เนี่ยไล่มาดูให้ครบ 23 EP นะครับ พอครบ 23 EP เราดูครบหมดแล้วเนี่ยยังไงก็เก่งอยู่แล้วยังไงก็เก่งบรรลุอรหันต์แน่นอนนะครับไม่มีที่ทำไม่ได้ไม่มีที่ทำไม่เป็นนะครับเราก็ไม่ต้องไปเสียเวลานะครับค้นคว้าหาความรู้ด้วยตัวเองนะครับไม่ต้องไปเสียเวลาอย่างนั้นนะครับทำสำเร็จมาให้แล้วมีเวลาเอามาเรียนรู้อย่างเดียวนะครับทุกคน ทีเนี้ยเราก็ไม่ต้องกลัวว่า partner เราเขาไม่สอนเราเลย partner ไม่แนะนำเราเลยคือ partner บางคนก็มีความรู้บางคนก็ไม่มีความรู้เขาก็ไม่เป็นนะครับก็ไม่ได้ว่าเขาแต่เขาก็ให้โอกาสเราได้เจอกับ Droprich วันหนึ่งที่เราเรียนรู้แล้วเราเก่งขึ้น ในระบบเนี่ยเราก็จะต้องขอบคุณเขานะครับทุกคนดีเท่ากัน หมดทุกคนนะครับสำหรับผมนะใครจะเป็นลูกทีมใครใครจะเป็น partner ของใครไม่สำคัญคือถ้าได้มารู้จักผมแล้วมาอยู่กับผมแล้วคือผมจะดึงเข้ากลุ่มแล้วก็ให้ แบ่งปันความรู้ให้นะครับในกลุ่มเนี้ยของเราเนี่ยของโค้ชหนูเนี่ย นะครับก็ถือว่าเราได้แบ่งปันนะครับส่วนเขาจะทำได้ไม่ได้นั้นก็เป็นความขยันของเขาความใส่ใจของเขาว่าเขาจะทำ หรือไม่ทำ นะถ้าคนขยันก็ทำได้ถ้าคนไม่เข้าใจก็สามารถสอบถามในกลุ่มได้นะครับโอเค หลังจากนั้นดู 23 EP ให้เรียบร้อยก็ถอยหลังกลับมานะครับทุกคนถอยหลังกลับมานะครับปฐมนิเทศเราไปแล้วใช่ไหมถ้าใครแบบว่าอัปเกรด partner ไม่เป็นสั่งซื้อสินค้าไม่เป็นก็ดูตามคู่มืออันนี้เลยนะวิธีการอัปเกรด partner ทำยังไงก็ดูตามคลิปนะครับ วิธีใส่รหัสแนะนำใส่ไม่เป็นก็ดูตามคลิปเลยนะสอนให้หมดแล้วทำคลิปไว้ให้หมดเลยนะครับ วิธีใส่รหัสแนะนำของตัวเองนะวิธีทำ Droprich ให้มีรายได้ 3,000 บาทภายใน 2 นาทีทำแบบไหนนะครับเนี่ย วิธีอัปเกรดตำแหน่งทำยังไงวิธีการโยนทีมเพื่อให้เราเป็น CEO ไวๆทำแบบไหนก็มาคลิกดูได้เลยนะครับ ดูได้หมดเลยนะครับในลิงก์ของแต่ละลิงก์นะ วิธี โหลดคลิปไปใช้งานทำคลิปวิดีโอนะครับทำคลิปวิดีโอสอนไว้หมดแล้ววิธีดาวน์โหลดคลิปวิดีโอ Facebook YouTube โหลดแบบไหนนะครับสามารถคลิกเข้าไปเลยเนี่ยคลิกเข้าไปก็จะเจอคลิปสอนแบบนี้เลยนะครับ เจอแบบนี้เลยนะครับ
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ ผมโค้ชหนูภูทะเนศนะครับ
เห็นไหม สอนให้หมดนะครับ แล้วก็กลุ่มสอนของบริษัทมีกลุ่มไหนบ้างก็มีทั้งหมด8กลุ่ม9กลุ่ม ก็กลุ่มรีวิวสินค้าสมมุติว่าใครที่หาสินค้าไม่เจอถูกไหม หารีวิวไม่เจอก็คลิกเข้ากลุ่มนี้เลยรีวิวนะครับพอคลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บก็จะเจอกลุ่มเนี้ยก็จะมีการรีวิวของสินค้า ของเภสัชกรของ คุณหมอของคนที่เขาให้ความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเรา ที่เขาใช้ผลิตภัณฑ์แล้วได้ผลลัพธ์แบบไหนเขาก็จะมารีวิวให้เราอัตโนมัตินะครับเราก็จิ้มไปในกลุ่มนี้ได้เลยรีวิวนะ กลุ่ม Mindset ก็สอนตอน 4 ทุ่มของบอสกุมภาก็จิ้มเข้าไปได้เหมือนกันนะครับจิ้มเข้าไปเรียนรู้ได้เลยนะครับก็มีกลุ่มเราเนี่ยที่ผมบอกไว้เนี่ย ก็คือกลุ่มโค้ชหนูเนี่ยเข้ามาเนี่ยคือแบบเจอขุมทรัพย์เลยนะยังไงก็แบบทำเป็นแน่นอนอ่ะ เข้ามาแบบประสบความสำเร็จแน่ถ้าเราเรียนรู้นะแต่ถ้าเกิดเข้ามาแล้วแบบเจอแบบลิงก์เยอะแยะมากมายคือแบบว่า โอ้ทำไมมันเยอะจังนะปวดหัวอะไรเงี้ยอันนี้ก็ประสบความสำเร็จยากมันต้องมี mindset ก่อนนะในการที่จะ ปรับ mindset เพื่อที่จะ เรียนรู้อะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยเราต้องเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วนะต้องเป็นถ้ามันเต็มแก้วเราก็จะไม่รับข้อมูลใหม่ๆนะครับเราก็จะขี้เกียจเอาง่ายๆเรานึกถึงคนที่ลำบากสิ นึกถึงคนที่ลำบากแล้วก็ไม่มีจะกินอ่ะ แต่เรามาเจอโอกาสที่แบบว่า ไม่ต้องขายสินค้าเองมีธุรกิจเป็นของตัวเองมีแอปพลิเคชันเป็นของตัวเองแล้วก็ไม่ต้องสต็อกตลอดชีวิตอะรับรายได้ตลอดชีพอะแล้วได้รายได้ สินค้าแต่ละชิ้นเงี้ย300 600 800อะแล้วยังได้ใต้สายงานของเราไปอีกอะไรเงี้ยเราต้องนึกถึง การเรียนรู้คือขุมทรัพย์นะครับ ทำเรียนรู้ให้หนักแล้วก็พอเราทำเป็นเสร็จปุ๊บเนี่ยเราคิดว่าเราเหนื่อยที่สุดในการเรียนรู้แต่มันจะได้ผลลัพธ์กลับคืนมาเป็นร้อยเป็นพันเท่าเราคิดแบบนี้นะครับ โอเค โอเคหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยกลุ่มทบทวนก็คือกลุ่มเรานี่แหละ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บมันก็จะมีลิงก์รวมสุดยอดตำราความสำเร็จเงินล้านนะทุกคน คลิกเข้าไปเจออะไรคลิกลองคลิกดูนะครับคลิกเข้าไปก็จะเจอเลยนักธุรกิจเนี่ยเข้ามาครั้งแรกเนี่ยจะสอนเป็น step by step เลย ต้องทำแบบไหนเริ่มต้นแบบไหนจับมือเดินเลยอ่ะ จับมือเดินเลยยิ่งกว่าแบบเด็กอนุบาลเนี่ย สอนป้อนข้าวป้อนน้ำเลยเอาง่ายๆนะครับนี่เลยก็มาเจอเลยเนี่ยหนังสือ นะครับก็จะเป็นคนอ่านหนังสือให้เราฟัง นอนฟังไปเลยทุกคนนะหนังสือคิดแล้วรวยนะครับ หนังสือเสียงคิดแล้วรวยนะครับแล้วก็ถอดรหัสลับสมองเงินล้าน เข้าไปฟังเลยทุกคนฟังนอนไปเลยให้มันซึมซับไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนมีคนเล่านิทานให้เราฟังอ่ะ นั่นแหละเดี๋ยวมันซึมซับแล้วเราก็จะมี mindset ที่ดีนะครับหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะมี อะไรหลายๆอย่างนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะทุกคน ก็จะเป็นเทคนิคคุยกับคนใหม่ก็มีเห็นไหม คุยยังไงให้ลูกค้า up PN เป็นเทคนิคแบบนี้ก็มีนะครับ คุยยังไงให้ลูกค้า up PN ก็ไปกดดูกันนะครับ เรียนรู้นะครับ การสร้างธุรกิจนะครับการคุยกับลูกค้าชั่วโมงสุดท้ายเรื่องเนี่ยเข็ม3ขนาดนะครับบอสก็สอนเราหมดทุกอย่างนะครับเพียงแต่มันเยอะข้อมูลมันเยอะไม่มีใครทำสารบัญไว้ให้ มันก็เลย ไปหาสิ่งที่เราจะเรียนรู้เนี่ยมันเหมือนงมเข็มแต่เนี้ยถ้าใครที่มาอยู่ในทีมโค้ชหนูเนี่ย มันไม่ต้องงมเข็ม เพียงแค่คุณเปิดแล้วก็อ่านแล้วก็ดู แล้วก็จำแล้วก็ทำตามแค่นั้นเองครับ ง่ายไหม เห็นปะ เนี่ยอยากได้เดือนละ3 ล้านทำยังไงเห็นไหมครับเคล็ดลับเนี่ยมีบอกคลิกเข้าไปดูเลยเขาก็จะมีเป็น step สอนเราเป็นแบบ เป็นไลฟ์เลยนะครับใครไม่ดูไม่ทันก็กดดูย้อนหลังได้นะครับ แต่เราจะไปหาไอ้คัมภีร์เนี่ยความลับแบบนี้มันไปหายาก คนที่เข้ามาใหม่ก็ไม่รู้ตาบอดไปหาไม่เจอนะครับแต่ผมอะ ทำมาแค่ 2-3 เดือนน่ะแต่ผมอะแสวงหาไงเพราะผมรู้ว่า ตัวผมเนี่ย เป็นคนขี้เกียจ แล้วผมก็รู้ว่าทุกคนน่ะ มีขี้เกียจบ้างมีขยันบ้างแต่เราจะทำยังไงให้เราทำงานง่ายที่สุด ผมก็ไปหามาแล้วก็ทำเป็นลิงก์ให้ทุกคนเนี่ยมาจิ้มดูเลย มาเสิร์ฟไว้ที่มือถือของทุกคนแล้วก็จิ้มดูเอามีเวลาก็มาจิ้มดูเอา มาฝึกดูเอา นะครับเนี่ยมันก็เหมือนมีครูอาจารย์สอน คู่ตัวตลอดไปอ่ะนั่นแหละ มีหัวข้ออะไรบ้างแผนการทำงานส่งการบ้านก็มีนะฮะ เคล็ดลับการสร้างอาณาจักรเห็นไหมสร้างความร่ำรวยภายใน3ปีเนี่ยมันจะวางแผนเป็น step เลยว่า3ปีเนี่ยเราจะเริ่มต้นธุรกิจไปในทิศทางไหนแบบไหน จะเป็น roadmap ไว้ให้เราเลยนะครับง่ายๆบอสก็จะเขียนไว้ให้เราเลยนะครับ ขายนะไลฟ์ขายของเก่า ทุกคน ทำยังไงให้แบบว่า คนอยากดู เนี่ยก็จะมีสอน อยากดู60ล้านไลค์ มันมีอะไรนะทุกคนมันไม่ใช่แบบเขียนไปมั่วๆตัวๆนะแต่มันมีอะไรอยู่ในไลฟ์นี้จริงๆ ถ้าทุกคนได้ลองไปสัมผัสแล้วก็ไปดูอ่ะทุกคนจะ get เลย เนี่ยคนที่เขาทำรายได้เดือนละล้านอ่ะ เขาผ่าน การเรียนรู้อย่างหนักนะครับผ่านการเรียนรู้อย่างหนัก เขาดูไลฟ์พวกนี้แหละแล้วเขาก็จำได้แล้วเขาก็มีเทคนิคติดตัวของเขาเขาก็เลยสำเร็จไงทุกคน แต่เราอะ เพิ่งเริ่มต้น เราต้องขยันในการดูไลฟ์เอาเวลาไปทุ่มกับมันนะครับว่างๆก็มาดูวันละไลฟ์วันละไลฟ์เดี๋ยวก็หมดนะครับ ฝึกนักรบฝึกยังไงต้องกดเข้าไปดูนะครับทุกคน ภาพลักษณ์สำคัญกว่าความฉลาด ทุกคนก็เข้าไปดูนะ เยอะมากมายเลยทุกคนเนี่ยเป็นความรู้เป็นคัมภีร์ความสำเร็จทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยจิ้มเข้าไปดูนะครับ ทำเป็น pattern นะกลุ่มอื่นไม่มีแบบนี้นะครับบอกตรงกลุ่มอื่นไม่มีเลยนะครับ ใครที่เข้ามากลุ่มเรานี่คือแบบ เหมือนเปิดหูเปิดตาเลยอะ get เลยนะครับ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็ดูไปเรื่อยๆนะสร้างรายได้ได้แบบไหนเห็นปะ น้องๆออฟฟิศมาแบ่งปันเราเยอะแยะมากมายนะครับเราดูด้วย ดูได้เลยนะครับ วิธีส่งลิงก์ให้เพื่อนเห็นไหม บางคนส่งลิงก์ไม่เป็นเห็นปะก็มีสอนเห็นปะครับ เนี่ยผมก็ทำคลิปสอนเสริมไปให้ด้วยนะครับ วิธีแชร์ลิงก์สินค้าทดลองเห็นไหมครับ แชร์ยังไงส่งให้ลูกค้าแบบไหน คนถึงจะทักมาหาเราเห็นไหมมีวิธีการอันนี้ผมก็สอนเสริมเพิ่มเข้าไปนะครับ แจกสคริปต์สุดโหดเห็นไหม คนที่อยากจริงจังนะครับ ก็มีสคริปต์แถมให้ ยังไงทุกคน คีย์ความสำเร็จแบบจับมือทำนะครับมีคลิปสอนให้หมด แบบเลยนะครับสอนการยิง ad เพื่ออะไรนะครับบางคนที่แบบว่าสร้างตัวตนไม่เป็นนะครับสร้างตัวตนไม่เป็นหรืออายที่จะไลฟ์สดอายที่จะไลฟ์ใน TikTok ก็ไม่เป็นไร ถ้าอาย สร้างเพจยิง ad เลยยิง ad ใน TikTok ยิง ad ในเพจ Facebook เลยนะครับยิงทุกช่องทาง ยิงได้หมด ถ้ามีงบประมาณพอก็ยิงเลยครับวิธีการสร้างเพจทำแบบไหนนะครับเห็นไหมก็มีการสอนไว้ให้หมดเลยทุกคนไม่ต้องหาเลยไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยที่นี่มีโคตรครบอ่ะง่ายๆวิธีการสร้างเพจวิธีผูกบัตรเครดิตในการที่จะทำโฆษณาโปรโมทแอป Droprich กับFacebook กับ TikTok นะครับก็มีสอนหมดเลยนะครับ ยิง ad ไปหาคนที่เราต้องการที่อยากให้เขาอ่ะ มาทำธุรกิจอยากให้เขามาแบบ เป็น PN เป็น CEO เราก็สามารถยิงได้เลือกกลุ่มเป้าหมายได้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย สร้าง ad ยังไงให้คนทัก สร้าง ad ยังไงให้คนทักแบบ หลอกหลอนอ่ะ แบบ กดเข้ามาที่เพจเราอ่ะครั้งเดียวอ่ะแต่ ad เราก็ไปหลอกหลอนบนมือถือเขาตลอดเวลาอย่างเงี้ย เฮ้ยอะไรวะอะไรวะอะไรเงี้ยมาตลอดมาตลอดเงี้ยยังไงก็ ไม่บล็อกก็สมัครอ่ะ <laughs> มันก็มี2เหตุผลอย่างเงี้ย แต่มันก็ได้ผลลัพธ์ไงเราก็ไปเรียนรู้ศึกษาดูนะครับ เนี่ยเห็นปะ ยิง ad เนี่ยเห็นปะหลอกหลอนคนให้คนมา สนใจนะครับในเพจเรานะครับสร้าง ad หลอกหลอน เนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยเนี่ยเห็นปะ ad อันไหนดีวิ่งไม่ดี ปิด ad ยังไงอะไรเงี้ยสอนหมดเลยนะครับก็สอนเทคนิคเสริมไปให้ทั้งหมดนะครับใครที่เข้ามาเนี่ยได้ความรู้คือแบบเอาหัวสมองบวมไปเลยนะครับ โอเค แล้วก็มีวิธีการ เนี่ยยิง ad ทำโฆษณานะครับ ยิง ad ผ่านมือถือ แล้วก็บัญชีธุรกิจคืออะไรทำไมต้องมีก็สอนหมดเลยนะครับ วิธีการสร้างบัญชีธุรกิจเนี่ย advance นะ สอนตั้งแต่ basic ยัน advance เลยนะสำหรับคนที่ไม่มีความรู้เรื่อง ad เลยมาเรียนรู้ตรงนี้ก็ คือแบบเป็น professional ไปเลยนะครับFacebook ถูกปิดทำยังไงเห็นไหมครับ ก็มีวิธีแก้ไขให้นะครับ บางคนนะทำไม่เป็นนู่นนี่นั่นตันนะครับ แต่ใครที่มาอยู่กลุ่มโค้ชหนูเนี่ย คือสุดยอดแล้ว ยังไงก็มีวิธีแก้ไขปัญหาให้นะครับ โอเค เจอปัญหาบ่อยๆนะครับ ถ้า ad โดนปิดทำยังไงนะครับ แล้วก็สอนทำโฆษณาใน TikTok ครับทุกคน จิ้มเข้าไปนะครับ จะเจอ วิธีและก็คลิปสอนนะครับ ในกลุ่มสอนไว้ให้หมดเลยเนี่ย เห็นปะคนเข้าไปเรียนรู้เนี่ยเยอะเลยนะครับ เยอะเลยนะครับ เพียงแค่เรามีเวลาแค่นั้นเองนะครับทุกคน เนี่ย ยังไม่จบแค่นั้นนะเนี่ย สารบัญเนี่ยเราก็สามารถไปเรียนรู้ได้ อันนี้เพิ่งจิ้มเข้าไปที่ลิงก์ แต่ละอันแต่ละอันเนี่ยมันจะมีไส้ในต่อไปอีกนะ คือเรียนรู้ไม่จบไม่สิ้นนะทุกคน เนี่ยอันนี้ก็แนะนำการใช้งานกลุ่มแบบคร่าวๆนะครับ ก็ใครที่มีลูกทีมอยู่แล้วนะครับ ใครที่มีลูกทีมอยู่แล้ว ใครที่มี เพื่อนนะครับที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วสมัคร Droprich ไปอะไรเงี้ย ก็สามารถเชิญเขาเข้ากลุ่มเราได้นะครับ ก็ยินดีแบ่งปันนะครับ ยินดีเข้ากลุ่ม Facebook นะ เชิญเข้ากลุ่ม Facebook นะ ถ้าเป็นกลุ่ม LINE ขอสงวนลิขสิทธิ์นะครับ ถ้ากลุ่ม LINE เราก็จะดูแลเฉพาะทีมเรานะครับ เพราะว่าถ้าเป็นคนอื่นนะครับ เราจะตอบไม่ทันนะครับ เราก็จะ support เขาไม่ได้ เราจะเป็นเฉพาะทีมเรา แต่ถ้าเกิดเป็นกลุ่ม Facebook เนี่ยสามารถให้คนอื่น มาเข้าร่วมได้ สามารถมาแบ่งปันเทคนิควิธีการนะครับ ที่ โค้ชหนูเนี่ยสอนไปให้อันนี้ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะทุกคน เนี่ยก็ไปกดเลื่อนดูนะครับ เทคนิคเยอะแยะมากมาย เยอะ สอนทั้งวันก็สอนไม่หมดนะครับ แต่บอกไว้ไม่หมดแล้ว ก็คือไม่รู้เรื่องอะไรสงสัยเรื่องอะไรก็ดูแค่ตามหัวข้อ ก็พิมพ์ช่องค้นหาของ Facebook เนี่ยทุกคน พิมพ์ช่องค้นหานี่วิธีการ ดู ในกลุ่มนะ ก็พิมพ์ช่องค้นหานะครับ ในนี้นะพิมพ์ช่องค้นหาใน Facebook นะครับ นะพิมพ์คำว่าอะไรก็ได้รีวิวสมมุติเนี่ย ปุ๊บมันก็จะเจอ นะครับ คำที่เกี่ยวกับรีวิว คำที่อะไรที่แบบว่าสอดคล้องกันนะทุกคนมันก็จะมาเราก็จะไม่ต้องเสียเวลาไปหา อย่างปิดการขายอะไรเงี้ย เราก็ลองพิมพ์ไปนะครับ อันนี้สอนเทคนิควิธีการหาในกลุ่มนะแล้วก็กดค้นหานะครับ ถ้ามีคำอะไรที่มันปิดการขายเห็นไหมครับมันก็เนี่ยเห็นไหมมันก็จะเป็นเด้งขึ้นมาหาเราอัตโนมัติเราก็สามารถเรียนรู้จากคลิปปิดการขายได้เลยนะครับ พอเข้าใจนะวิธีการใช้งานกลุ่มนะ กดค้นหานะครับทุกคนในช่องค้นหาตรงนี้ด้านบนของกลุ่มเนี่ยตรงแว่นขยายเนี่ยอยากรู้เรื่องอะไรก็พิมพ์ค้นหาไปนะครับ เดี๋ยวเรื่องนั้นๆมันก็จะเด้งมาหาเราแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่กดค้นหาแล้วอยากเรียนรู้ไปเรื่อยๆแล้วก็เลื่อนดูที่สารบัญเป็นหลัก ที่สารบัญนะครับก็อยู่ในกลุ่มโค้ชหนูนะ อยู่ในหมวดของแนะนำนะจิ้มไปหมวดแนะนำนะครับ แล้วก็มีคำว่าสารบัญขึ้นมาแบบนี้เราก็กดเพิ่มเติมแล้วก็เลื่อนดูได้เลยนะครับ ดูทุกไลฟ์ดูทุกคลิป เก่ง แน่นอน ถ้าไม่เก่ง ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับป้อนให้ขนาดนี้แล้วเนาะโอเคก็ขอให้ทุกคนนะครับประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ตั้งใจศึกษาเรียนรู้เอาเวลา มาทุ่มเทนะครับ กับงานประจำอ่ะเราทำ เราได้300เราได้500แต่ถ้าเรามาทุ่มเทกับธุรกิจของเราเอง เราอาจจะได้วันละ 1,000 3,000 5,000 10,000หรืออาจจะวันละแสน หรืออาจจะ มีรายได้เป็นเดือนละหมื่นเดือนละแสนเดือนละล้าน ก็ฝากไว้นะทุกคนโอเค ก็ไป ศึกษาเรียนรู้ดูในกลุ่มผมก็มีหน้าที่แบ่งปันแค่นี้นะครับอย่าไปคาดหวังกับ partner ของเรามากนะครับ partner เนี่ยเขาไม่สามารถทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตได้ทุกเส้นทาง สิ่งที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตเราได้คือตัวเราเอง ทุกคนโอเคนะฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ